ผลการดำเนินงานในปีงบประมาณที่ผ่านมา ปีงบประมาณพ.ศ. 2563 โดยมีผลการดำเนินงานที่สำคัญดังนี้ จากการสมัครเข้ารับการประเมิน คัดเลือกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีการบริหารจัดการที่ดี ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2563 ซึ่งผลของการคัดเลือก เทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่น ได้รับพิจารณาคัดเลือกเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีการบริหารจัดการที่ดี ในเทศบาลขนาดใหญ่ประเภททั่วไป และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ด้านการกำกับดูแลคุณธรรมและความโปร่งใสขององค์การ เทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่น เข้ารับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ หรือ ITA ของสำนักงานคณะกรรมการ ป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2563 จากการประเมินผลระบบ เทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่น มีระดับคะแนนการกำกับดูแลคุณธรรมและความโปร่งใสขององค์การ 9 คะแนน ผลการประเมินร้อยละ 86.86 อยู่ในระดับ A ด้านเศรษฐกิจ เทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่น ได้พัฒนาด้านเศรษฐกิจในพื้นที่ ผ่านโครงการกิจกรรมต่างๆ เพื่อกระจายรายได้ให้กับประชาชนในท้องถิ่น และยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของชุมชน โดยมีกิจกรรมที่ดึงดูดนักท่องเที่ยว โดยการจัดงานส่งเสริมการท่องเที่ยว ณ บริเวณริมน้ำหลังวัดท่าเรือ โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยว งบประมาณที่ใช้ดำเนินการ 156,700 บาท ด้านคุณภาพชีวิตและสังคม ส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้ประชาชนมีสุขภาพที่แข็งแรง และห่างไกลจากยาเสพติด โดยการออกกำลังกาย และจัดให้มีสถานที่ในการออกกำลังกาย เช่นสนามฟุตบอล สนามกีฬาฟุตซอล สระว่ายน้ำ อาคารกีฬาในร่ม ฟิตเนส โครงการก่อสร้างลานกีฬาต้านยาเสพติดสนามหญ้าเทียม เงินอุดหนุนเฉพาะกิจ งบประมาณที่ใช้ดำเนินงาน 2,270,000 บาท ด้านการศึกษา ด้านวิชาการ มีสถานศึกษาที่มีคุณภาพ ให้บริการตอบสนองต่อความต้องการของประชาชน มีวัสดุอุปกรณ์ที่ทันสมัยให้กับเด็กนักเรียน เช่น โครงการปรับปรุงอาคารสถานที่ และสิ่งแวดล้อมบริเวณศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก งบประมาณที่ใช้ดำเนินการ 1,270,000 บาท โครงการปรับปรุงอาคารสถานที่ และสิ่งแวดล้อมบริเวณโรงเรียนเทศบาล1งบประมาณที่ใช้ดำเนินการ 295,000 บาท จัดซื้อชุดเครื่องเล่นกลางแจ้ง งบประมาณที่ใช้ดำเนินการ 490,000 บาท โครงการติดตั้งระบบกล้องโทรทัศน์วงจรปิด ในปีงบประมาณพ.ศ.
2563 เทศบาลได้ดำเนินการติดตั้งระบบโทรทัศน์วงจรปิดจำนวน 64 ตัว และปัจจุบันอยู่ระหว่างการขยายจุดเพิ่มเติมอีกจำนวน 32 ตัว รวม 20 จุด ได้แก่ บริเวณชุมชนส่งเสริมร่วมพัฒนาจำนวน 4 จุด ชุมชนทวีใจพักจำนวน 5 จุด ชุมชนหนองรีจำนวน 4 จุด ชุมชนใหม่ร่วมใจพักจำนวน 2 จุด ชุมชนตากคำเอนจำนวน 2 จุด ชุมชนศาลเจ้าพ่อเขาแดงจำนวน 2 จุด และชุมชนก้าวหน้าพัฒนาจำนวน 1 จุด โครงการจัดบริการดูแลระยะยาวด้านสาธารณสุขสำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง จัดทำโครงการจัดบริการดูแลระยะยาวสำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง โดยมีผู้จัดการระบบการดูแลระยะยาวด้านสาธารณสุข Care Manager และผู้ช่วยเหลือดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง Caregiver ไปบริการดูแลด้านสาธารณสุขที่ครัวเรือนที่ชุมชน อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ตามปัญหาสุขภาพ ตามชุดสิทธิประโยชน์โดยการมีส่วนร่วมของครอบครัวและชุมชน ส่งผลให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดี เทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่น ได้เข้าร่วมโครงการสานพลังชุมชนท้องถิ่น สู่การจัดการตนเองอย่างยั่งยืน สู่การขยายเครือข่ายตำบลสุขภาวะ โดยมีเทศบาลตำบลพระแท่น อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี เป็นศูนย์จัดการเครือข่ายในการดำเนินงาน เพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้เห็นถึงศักยภาพของชุมชน ปัญหา ผลกระทบ การจัดการปัญหาโดยกระบวนการวิจัยชุมชน RECAP ด้านสาธารณูปโภค ปรับปรุงและพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานให้สมบูรณ์และเพียงพอโดยการสร้างและปรับปรุงถนนให้ได้มาตรฐานหลายเส้นทาง และพัฒนาการผลิตระบบประปาของเทศบาลให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น โครงการปรับปรุงท่อเมรุส่งน้ำประปาแบบบาดาลขนาดกลาง บริเวณถนนพระแท่น มุมสวนสาธารณชุมชน ก้าวหน้าพัฒนา ถึงสุดเขตเทศบาล งบประมาณที่ใช้ดำเนินการ 3,790,000 บาท โครงการปรับปรุงท่อเมรุประปา บริเวณถนนแสงชูโต 14 ถึงสุดถนนแสงชูโตใหม่ หมู่บ้านท่าเรือวิลล่า งบประมาณที่ใช้ดำเนินการ 316,600 บาท ด้านการบริหารจัดการที่ดี เพื่อสร้างระบบบริหารจัดการที่ดี มีประสิทธิภาพ ปราศจากการทุจริต บนพื้นที่การมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายในสังคม เทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่น ได้จัดบริการสาธารณะ รวมทั้งมีระบบกลไกในการสนับสนุน การกระจายอำนาจอย่างเหมาะสม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและความโปร่งใส และให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องจากภาครัฐอย่างครบถ้วนในเวลาที่รวดเร็ว โครงการอินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง Wi-Fi ชีวิตอิสระโลกออนไลน์ไร้สาย งบประมาณที่ใช้ดำเนินการ 424,600 บาท ด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมให้ทุกคนมีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม ร่วมใส่ใจรักษาสิ่งแวดล้อม วางแผนการจัดการขยะ ลดการใช้พลังงาน กระตุ้นและปลูกฝังจิตสำนึก ให้กับประชาชนและเยาวชน โดยจัดให้มีการดูแลรักษาความสะอาดและสิ่งแวดล้อม ทำความสะอาดชุมชนและแหล่งท่องเที่ยว รวมทั้งร่วมกันอนุรักษ์และฟื้นฟูธรรมชาติ ปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันสำคัญต่างๆ กิจกรรม Big Cleaning Day จัดขึ้นมาเพื่อให้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่จะลดปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 รวมทั้งเพื่อเป็นการบูรณาการจากทุกภาคส่วนให้เข้ามาเป็นส่วนร่วมของกิจกรรม จากการดำเนินงานโครงการกิจกรรมต่างๆในรอบปีงบประมาณพ.ศ. 2563 ที่ผ่านมา เทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่นได้ดำเนินการตามแผนพัฒนาท้องถิ่นที่ได้กำหนดไว้ โดยสอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนาของจังหวัด มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาในด้านต่างๆ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี และประโยชน์สุขของประชาชนเป็นส่วนรวม โดยจะเน้นการมีส่วนร่วมของประชาชน ช่วยคิด ช่วยทำ และแก้ไขปัญหาต่างๆ เพื่อมุ่งสู่การพัฒนาเทศบาลอย่างยั่งยืนต่อไป